สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าแล้วครับ ครับผม มื้อนี้หนุ่มน้อยพาพี่พาน้องเฮามาเลาะเถียงนาพี่น้อง ลงท่งลงท่าเนาะครับ มาเล่นเถียงไฮ่เถียงนาครับพี่น้อง ครับ มากับหมาจอยเฮาเนาะครับเนาะ หมาจอยครับ ครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นบ่ ข้างหลังหนุ่มน้อยนี่ครับผม ดอกบักม่วงพี่น้อง มะม่วงครับ พาพี่พาน้องเฮามาเลาะเบิ่งต้นม่วงเนาะครับ ต้นมะม่วง มะม่วงอกร่องนะครับ อกร่องครับ เพิ่นเป็นดอกหลายหลายพี่น้อง เหลืองเต็มต้นเลยพี่น้อง มองไปทางใดก็มีแต่ดอกม่วงเนาะครับ ต้นม่วงครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ต้นซ้อนครับพี่น้องครับ ต้นซ้อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ ดอกเพิ่นนี่เหลือง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันติดลูกเนาะครับเนาะ เพิ่นเพิ่งเป็นดอกครับ บ่ทันติดลูกครับ เพิ่งเป็นดอกครับ บ่ทันติดลูก พาพี่พาน้องเฮามาเลาะเบิ่งครับผม ให้เพิ่นติดลูกหลายๆ เด้อ จั่งสิได้มีให้พี่ให้น้องเฮากินครับผม มีแต่บักม่วงอกร่องเนาะครับ อกร่องครับ อยู่เถียงนาของหนุ่มน้อยครับผม พ่อเพิ่นปลูกไว้ครับ อายุก็ได้ บางต้นก็ 30 ปีแล้วพี่น้อง บางต้นก็ 20 กว่าปี เกือบ 30 ครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากก็จะ 30 ปีขึ้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปลูกตั้งแต่อ้ายของหนุ่มน้อยนี่ เพิ่นอายุได้ขวบ 2 ขวบเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็อายุ 30 กว่าปีแล้วพี่น้อง ครับ พาพี่พาน้องเฮามาเลาะเบิ่งดอกม่วงนะครับ ไปต้นใดก็มีแต่ดอกเต็มไปเบิดพี่น้อง หนุ่มน้อยออนซอนครับ พาพี่พาน้องเฮามาเลาะเบิ่งครับ บ่ได้มาเถียงไฮ่เถียงนาโดนเติบครับพี่น้อง โดนละครับ บ่ได้มา ครับ มาเลาะเบิ่งดอกม่วงเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ต้นม่วงอกร่องพี่น้อง ดอกเพิ่นแบบ ม่วงอยู่นี่กะหลายต้นอยู่พี่น้อง เป็น 10 ครับผม ครับ นี่ป่าสับปะรดด้วยครับ ป่าสับปะรดนำพี่น้อง ป่าบักนัดพี่น้อง ป่าบักนัด ปลูกไว้ให้พี่ให้น้องเฮากินครับ ผ่านไปผ่านมากะ ไผมาแวะกะสามารถเด็ดไปกินได้นะครับ เก็บไปกินได้ครับ ถ้าเพิ่นมีลูก ถ้าเพิ่นเป็นหน่วยเนาะครับเนาะ บ่ได้แพงครับพี่น้อง ครับ ดอกม่วงครับพี่น้อง ดอกม่วงครับ ต่ำๆ พี่น้อง ต่ำๆ เบิ่งพี่น้อง อยู่ต่ำๆ เลยพี่น้อง ถ้าเพิ่นติดลูกมานี่ โอ้ ลูกเพิ่นนี่คงจะเกือบถึงพื้นเนาะครับ เกือบตกถึงพื้น เกือบตกถึงดินเลยล่ะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวหนุ่มน้อยจะลุยพาเอาไปนี่พี่น้อง ครับ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ครับ ก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาได้มาเห็นเนาะครับ ชมบรรยากาศอยู่เถียงไร่เถียงนาครับพี่น้อง ครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ต่ำๆ พี่น้อง เกือบจะถึงพื้นแล้วพี่น้อง โอ้ อยู่เพียงระดับเอวของหนุ่มน้อยเองพี่น้อง เพิ่นอยู่ต่ำๆ หนึ่งพี่น้อง เกือบจะถึงพื้นเนาะครับเนาะ ถ้าเพิ่นติดลูกนี่ โอ้ย คงจะบ่อึดอยากอึดกินหรอกพี่น้อง ครับพี่น้อง เบิ่งครับ ต่ำๆ ครับพี่น้อง ครับ ก็หวังว่าเพิ่นจะติดหมากติดหน่วยเนาะครับ ติดผลเนาะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเป็นดอกอยู่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ดอกมะม่วงอกร่องครับ มะม่วงอกร่อง เป็นบักม่วงอกร่องแบบพื้นบ้านแต่โบราณอีหลีนะครับ แถวเขตบ้านนี่ แถวบ้านหนุ่มน้อยนี่ จะมีแต่อยู่เถียงนาของหนุ่มน้อยนะครับ ที่มีต้นบักม่วงอกร่องครับ เบิดบ้านครับพี่น้อง แถวเขตนี้ครับ เป็นบักม่วงพันธุ์อกร่องทองแต่โบราณครับพี่น้อง เนื้อจะเหลืองหอมหวานครับพี่น้อง อร่อยครับ กินกับข้าวครับพี่น้อง หรือจะเอาไปเฮ็ดบักม่วงแผ่น บักม่วงกวน แซ่บครับ ครับผม ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ดอกเพิ่นเต็มเบิดเลยพี่น้อง มีแต่ดอกบักม่วงครับพี่น้อง ต้นใหญ่ครับผม โน่นครับ เป็นตาออนซอนเนาะครับ เดี๋ยวถ้าเพิ่นติดลูกติดผล หนุ่มน้อยจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกครั้งเนาะครับ ตอนนี้มาเบิ่งดอกเพิ่นซะก่อนพี่น้อง หนุ่มน้อยออนซอนดอกเพิ่นครับ ดอกเพิ่นเหลืองอร่ามเลยครับ เต็มต้นเลยครับ มองมาแต่กลางทุ่งนานี่ จะเห็นเป็นสีเหลืองทองหมดเลยครับ แทบจะบ่เห็นใบเพิ่นนะครับ เพิ่นอยู่ต่ำๆ พี่น้อง ถ้าเพิ่นติดลูกนี่ โอ้ ลูกเพิ่นก็จะยื่นลงมาอีก ยืนเก็บเอาได้นะครับ บ่ต้องใช้ไม้สอยครับพี่น้อง ยืนเก็บเอาได้เลยครับ ต่ำๆ พี่น้อง ครับผม ต้นโน้นก็มีครับพี่น้อง ตรงโน้นครับพี่น้อง ครับ บ่อึดอยู่อึดกินละครับ บ้านเฮาครับ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ บักม่วงครับพี่น้อง มะม่วงครับผม ครับ แมลงเพิ่นกะมาตอมเนาะครับ มาผสมเกสรให้เฮาครับผม มีแมลงมาเจาะมาตอมครับพี่น้อง เป็นการผสมเกสรให้ดอกไม้ดอกบักม่วงเฮานะครับ ให้เพิ่นติดหมากออกผลเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็รอฝนอยู่ครับ รอฝนเพิ่นมาตกผ่าครับ คือตกผ่านเพื่อผสมดอกนะครับ ให้เพิ่นติดลูกเนาะครับเนาะ พี่น้องเห็นบ่ บางช่อนะครับ จะมีหน่วยเล็กๆ เพิ่นครับ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะติดหมากติดผลได้ส่ำใดเนาะครับ มาถ่าลุ้นนำกันอีกครั้งครับ ตอนที่เพิ่นผสมเกสรแล้ว ดอกเพิ่นโรยลงเนาะครับเนาะ อุ้ยน้อง อยู่บนหลังคาพุ้นก็มีพี่น้อง บนหลังคานู่นครับผม นู่นครับ ครับ ต่ำๆ พี่น้อง ครับผม ครับ ตาออนซอนเนาะครับพี่น้องเฮา ดอกเพิ่นงามงามพี่น้อง เป็นช่อเลยครับผม เป็นตาออนซอนเนาะครับเนาะ ครับผม ดูบรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนาเฮาเนาะครับเนาะ ไงเถียงนาเฮา ชมบรรยากาศครับผม เบิ่งดอกม่วงเนาะครับเนาะ ดอกมะม่วงครับ มะม่วงอกร่องครับ พี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งวิวกว้างๆ ครับ ครับผม วิวกว้างๆ ครับ ครับผม เป็นวิวกว้างนะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ดอกเพิ่นจะสีเหลืองอร่ามเบิดเลยครับ ครับผม ครับ นู่นครับ จะเป็นภูมิเลยครับพี่น้อง จะเป็นโนนเถียงครับพี่น้อง เป็นภูมิเลยครับ มีแต่ต้นบักม่วงครับ มีแต่ต้นมะม่วงครับ เป็นมะม่วงพันธุ์อกร่องครับ นี่ต้นนี้ข้างหลังหนุ่มน้อยกะ อีกต้นหนึ่งพี่น้อง ครับผม ครับ นี่ก็ต่ำๆ คือกันครับพี่น้องครับ พาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งครับ ต่ำๆ ครับ ครับผม มือสามารถเอื้อมถึงได้ครับ บ่สูง บ่สูงครับ ดอกเพิ่นต่ำๆ ครับพี่น้อง ครับ นี่เลยครับ นี่ครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับ ดอกเพิ่นเนี่ย ถ้าเพิ่นเป็นลูกนี่ โอ้ หย่อนลงเกือบถึงพื้นเลยนะครับ เกือบถึงดินเลยครับ ดอกเพิ่นเป็นตาออนซอนครับ เป็นทุกต้นครับพี่น้อง บักม่วงอยู่เถียงนาของหนุ่มน้อยนี่ มีอยู่ประมาณเป็น 10 พี่น้อง มีแต่บักม่วงอกร่องนะครับ แล้วก็มีต้นม่วงน้อย หรือม่วงบายโบก ม่วงยัดโบกของเฮานะครับ ต้นบักม่วงน้อยเข้าอยู่สองต้นสามต้นแค่นั้น นอกนั้นเป็นบักม่วงอกร่องทั้งหมดเลยครับ เป็นบักม่วงอกร่องทั้งหมดเลยครับ ถ้ามันติดหมากติดผลดีๆ สมกับที่มันเป็นดอกเบิดต้นนี่ครับ โอ้ย หน่วยนี่ เอาหนีบ่ทนพี่น้อง เหลืออยากเหลือกินครับพี่น้อง แล้วก็หนุ่มน้อยบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายนะครับ ถ้าเพิ่นเป็นหมากเป็นผลเนาะครับ เป็นหมากเป็นหน่วย หนุ่มน้อยก็บ่ได้ซื้อได้ขายครับ แบ่งพี่แบ่งน้องเฮา ให้พี่ให้น้องเฮาไปกินครับ ไผอยู่ใกล้นะครับ อยากได้มาเอาเลยครับ เวลามันสุกครับ หรือตอนที่มันเป็นหน่วยอยากได้ไปกินส้มกับแจ่วนะครับ มาเอาได้เลยครับพี่น้อง บ่แพงครับพี่น้อง อยู่ที่นาของหนุ่มน้อยครับ พ่อแม่เพิ่นบ่แพงครับ เพิ่นบ่ขายครับ พ่อเพิ่นเคยเว้าไว้ตั้งแต่ตอนเพิ่นที่เอาเมล็ดของต้นบักม่วงมาปลูกเนาะครับ ว่าเพิ่นสิบ่ขายพี่น้อง จะบ่ซื้อบ่ขาย จะปลูกให้เป็นหน่วยหลายๆ แบ่งพี่แบ่งน้องเฮาไปกินครับ เนี่ยครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาครับ มีอยู่มีกิน มีหยังก็แบ่งกันอยากแบ่งกันกินพี่น้อง ครับผม เอื้อเฟื้อต่อกันครับผม ครับ เดี๋ยวถ้ามันติดหมากออกผลดีๆ เนาะครับ หนุ่มน้อยจะพามาเบิ่งพี่น้อง ตอนที่มันเป็นหมากเป็นหน่วยเป็นผลเนาะครับเนาะ หนุ่มน้อยจะพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งครับผม แต่ว่าตอนนี้มีดอกก็เบิ่งดอกมันไปก่อนครับผม นะครับผม ครับ มีแต่ดอกเบิดต้นพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นตาออนซอนบ่ล่ะครับ ขอให้ติดหมากติดผลดีๆ เด้อครับ จะได้แบ่งพี่แบ่งน้องเฮากินนำเนาะครับเนาะ ครับผม นี่ ครับ ต้นเพิ่นก็เป็นดอกทุกต้น เป็นดอกเหลืองเต็มไปเบิดเลยครับพี่น้องครับ ครับ นู่นครับ เถียงนาครับพี่น้อง มองไปไกลๆ นี่ โอ้ย เหลืองสุดตาเลยพี่น้อง แบบเหลืองครับพี่น้อง เหลืองดีครับ มีแต่ดอกม่วงครับพี่น้อง นู่นครับ เหลืองอร่ามเลยพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับ พามาเบิ่งดอกม่วงแล้วก็หนุ่มน้อยจะไปเอาน้ำให้งัวกินพี่น้อง ไปตักน้ำให้งัวกินครับ วิวบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง อยู่เถียงไร่เถียงนาเฮาเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ